สวีดัสสวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เข้าสวนครับพี่น้อง อาจารย์เขียวมาหดผักหดต้นไม้ครับนี่ มะยมชิดกำลังเป็นดอก กำลังหดครับนี่ เสียบปั๊มในคลองหดครับนี่ มะยมชิดกำลังเป็นดอกครับพี่น้อง
ไอ้ที่จอง จองไว้ด้วยครับปีหน้า
เออ ผู้ใดจอง จองไว้เด้อครับ โลละ 100 มะยมชิดปราจีน
เหมือนเดิม
หน่วยท่อไข่ไก่
ขายไม่แพงเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม สั่งได้ครับ สั่งตั้งแต่เป็นดอกอยู่นี่แหละครับ มาคู่กันเลยครับ คุณมะยมชิดปราจีน อาจารย์เขียวกำลังดูแลครับนี่ กำลังหดน้ำ นี่น้ำก็ดีอยู่นี่ นี่ครับ ก็ดีเป็นร่องสิแหละครับนี่ มะยมชิด พี่น้องผ่านไปผ่านมา เอฟซี ทีมงานบ้านสวนก็มาแวะมาชมสวนได้เด้อครับเด้อ เอา อาจารย์เขียวกำลังหด หดไหมลูกพี่ บีบน้อยๆ ที่ละ เออ บีบไป หดไป นี่ครับ กำลังปั๊มน้ำหดนะครับ ดินดำน้ำซุ่มครับ น้ำมีตลอดปีครับ ผลไม้มีทุกฤดูครับ เป็นเลยอะ คือเท่าไหร่ลูกพี่ ฮะ มันจังจังจังคือเท่าไหร่นี่ เออ <laughs> เห็นครับ คนคุมงานครับ นั่งอุดปูดอยู่สองคนครับ จ่มแต่เช้าพุ่นครับ สวนมะยมชิดครับ ทางพุ่นก็จะเป็นสวนกระท้อน
พอเราดูดทางนี้มาแล้วก็มาเอาไดมาลงทางนี้ ดูดไปทางนู้น
ครับ โอ้
ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ได้ใส่